เริ่มจากตรงกลางก่อนแล้วก็ออกไปเป็นรัศมี
โอ้แม่
เออ
ให้ไป
ไม่งั้นเราก็ต้องย่ำกลับมา
กลับมาดิเริ่มที่ไม่ได้จริงไว้
จะโดนหัวจอก
น้องนะ
ตอนนี้คือเรามาทำโป่งให้กระทิงนะคะ
เออไม่งั้นพี่ก็ต้องย่ำกลับมาใหม่
หันหลังชนกันใช่ไหมแล้วออกมาข้างนอก
เออเนาะ
น้ำมาแล้ว
กระต่ายจะไปได้ถึงไหน
แค่เกี่ยวไว้เขาขุด เขาเรียกเลยนะดำเนินทางดำเนินการ ให้เขาดำเนินงานเราแค่ดำเนินการ
ทำโป่งให้กระทิงนี่ก็จะเป็นรถ ขนน้ำนะครับ เอาน้ำเพื่อที่จะมาสม เกลือนะครับให้กระทิง นั่นก็จะเป็นขนน้ำขึ้นมา ถือมาคนละกระแป๋งกระแป๋ง สามารถติดตามได้ที่ช่องลิมา8นะคะ
มาแปด
ลิมารอริงสลีมอม้าสระอา
นึกว่ามาแปด
แล้วก็8นะคะลิมา8 8ธรรมดาครับถ้า88กลัวโดนจับ
88ใช่ไหม
เออ ลิมา8ลิมา8เข้า YouTube เลยค่ะเดี๋ยวจะเอาลง YouTube คืนนี้แหละ
มันชอบเด้งขึ้นมา
มันดูคลิปหรือเปล่า ปกติ มันไม่ขึ้นนะ88เนี่ย
ไม่คลิปมันก็มีหลายแบบ
ลิมา8ค่ะลิมา8
เองพี่ไม่ได้คิดนะ
พี่นั่นแหละสตาร์ได้คิดนะแม่
พี่ดู
ดูคนแรก
โอ้แสดงพี่ต้องเคยดู
ว่าคนตัวเองนะแม่
เอาจริง
แท้นะ
เอาไปว่าบาป
ผู้ใหญ่
นี่ก็จะรู้ได้ไง
อะไรมันสิเด้งขึ้นมาก็ปิดกากบาทสิแม่ฟังหรอ
มันเป็นโฆษณาวะ
แม่มาถามเราอีกรอบ
นี่จะเป็นถือน้ำขึ้นมานะครับ อย่าให้หกนะน้ำมีค่ามากเพราะว่าอยู่บ่อน้ำอยู่ไกลมาก ขึ้นเนินมา มาค่ะตอนนี้กำลังถ่ายวิดีโอนะคะพร้อมกับภาพนิ่ง
ถ่ายแล้วมารับยายหน่อยลูกเอ้ย
<laughs> เดินมาค่ะสู้ๆนะคะ
มึงหยุดถ่ายแล้วมารับยายหน่อย
โอ้โหพี่แป้งสุดยอด
อย่าเอาภาพ
ตั้งไว้อยู่นะ
ยังไหวอยู่นะครับ
ชื่อ
สู้ๆค่ะ
มีน้ำอยู่
เอามาผสมเลยครับ
น้ำมาราดไหม
น้ำไหม
เดี๋ยว
ผสมเลยใช่ไหมคะจะไปดูการผสมนะคะ ผสมโป่ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จะเป็นเกลือแร่ใช่ไหม
พอละพอละ
เป็นก้อนแร่สำหรับสัตว์นะครับ
สวัสดีครับ
สามารถติดตามได้ที่ช่องลิมา8นะคะ
ลิมาเหรอคะ
ลิมา
เพื่อครับล้างไม่ได้ครับน้ำ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้น้องเบนนะครับ
เอาบัวมาเลยตักน้ำเกลือแร่ไปเลย
ลดไปเลย
ลดเลย
เอาบัวมาเลยครับบัวมาเลย
เอาบัวค่ะอันนี้เอาน้ำไปเทก่อนก็ได้
เอาน้ำมาเทนี่ครับ น้ำมาละลายหน่อย
มารับบัวนะคะรับบัวประเพณีรับบัว
รับบัวแล้วก็ไปโรยแล้ว
เอาบัวมาเลย
ไม่นี่มีน้ำมีรถได้เลยไม่ขยับแล้วเนี่ยไปรับบัวไปเลย
สักครู่สักครู่สักครู่ น้ำคอยก่อนค่ะ
น้ำคอยก่อนค่ะ
ต้องสลับนะ
ทีมงานมานะครับสลับกัน
แล้วก็จะเอา อันนี้จะเป็นแร่ธาตุนะครับเป็นเกลือแร่สำหรับสัตว์นะครับแล้วก็จะเอามาทาเอามาลดตรงดินเพื่อที่จะให้สัตว์มาเลียนะครับ
หมอไม่ไปไหนเข้ามาหาใช่ไหม
ยังเดี๋ยวเขาเดินออกมาไม่ได้ เดี๋ยวมันล่ม
เอาเลยใจเย็นค่ะ ใจเย็นค่ะเดี๋ยว
โอเคพอแล้วรถ
บัวมันก็มาแทะ น้ำราดเลยครับน้ำราด
เขามาเลียเอง
ราดได้ไหมคะ
เขาบอกว่ายางว่างี้
พอแล้วเหลือแรงไม่ขุด เหลือแรงไว้ขุดข้างล่างครับ เหลือแรงไว้ขุดข้างล่าง
พอแล้ว
ลดเลยลดเลย
1 2 3
เอาออกมาค่ะออกมาค่ะออกค่ะเขามาแล้วค่ะรถเลยเหรอ
ลดเลย
ออกค่ะเราออกค่ะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะขอความกรุณาค่ะโอ้ มา เดี๋ยวเราจะได้เกลือแร่ไป
รีบมากเลย
ต่อแถวค่ะต่อแถว
ต่อไปไหน
ต่อแถวรดน้ำ เนี่ยดิฉันกำลังทำคลิปนะคะ เป็นเดี๋ยวมาติดตามนะที่ช่องลิมา8นะคะ
ลง TikTok ด้วยนะคะ
ลิมา8รอริงสระอิมอม้าสระอาแล้วตามด้วยเลข8กด enter
อ๋อเดี๋ยว แปะไว้ในแปะหน้าลิงก์ไว้ในกลุ่มกันแล้วกันนะคะ
โอเคเดี๋ยวแชร์ลงไปในกลุ่มนะคะ
โอ้ตายแล้วเราพูดเขาทำจริงอีกให้เขาแปะ
แอดตองแปด
โอเค
ให้เราสั่นวันนี้อยู่ที่เลยการทำงานมาก เมื่อวานมันเป็นสีเขียวหมดเลยทำไม